อ่ะแล้วผมเราก็มาต่อกันเลยนะกับเกม Far Cry 3 นะครับผมหลังจาก part ที่แล้วที่เราตกใจจากไอเคส้นตีนแล้วนะเราก็จะมาเล่นต่อกันในวันนี้นะฮะเขาก็ให้เราตามไปตรงจุด marker ก็คือจุดไอ้ตรง นู่นนะตรงเครื่องหมายตกใจเนี่ยแบบก็เห็นว่านั่นแหละนะโอ้โห แสงแดดเจิดจ้าเลยเดี๋ยวแป๊บไม่ได้ใส่แว่นมาด้วย <laughs> โอ้ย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 เป็นโรคแพ้แดดด้วยเดี๋ยวผิวเป็นมะเร็งเต้านม <laughs> เดี๋ยวผิวเป็นมะเร็งครับโอเคเราไปนะเดี๋ยวดูปืนกูซะก่อนครับปืนกูแม่งเทพมากเลยนะเนี่ยไปแต่งมานะครับรอตังกูแบบไม่มีตังจะแดกโอเลี้ยงกันเลยทีเดียวนะแบบดำเขียวด้วยแม่งมี red dot กลางจอด้วย red dot ไม่ต้องเอาดินน้ำมันมาแปะกลางจอเลยนะเนี่ยเวลาเนี้ย โปรที่ดีที่สุดนี่ก็คือโปรเป้ากลางจอนะแบบ GM จับไม่ได้นะเอาดินน้ำมันมาแปะไว้เนี่ย แล้วแต่นะ GM จะมาตรวจในบ้านอะไรอย่างงี้อย่างนั้นก็โดนแบนไปไม่ว่ากันแต่ว่า <laughs> ก็เราก็เพ้อเจ้อไปนะ GM มันพ่อมึงเหรอครับแม่งจะมาตรวจอะไรอย่างงี้ที่บ้าน เราก็นอกเรื่องกันไปมากแล้วแหละครับเราก็ต้องไปจุด marker ตรงนู้นนะมันอยู่ตรงเสาด้วยอ่ะเดี๋ยวลองดูดิ ดูใน map นะครับ อ๋อมันเลยเสาไปหน่อยนึงนะ radio tower นะโอ้โหไกลเลยเนี่ยเป็นโยชน์เลยแหละครับ แม่มีเสื้อแดงด้วยนะเนี่ยข้างหน้าเนี่ยเราก็อย่าไปแคร์เขาเลยแหละครับโอ้ยอย่าเห็นนะอยากจะเห็นก็เห็นไปครับผมหล่อครับโอ้โอ้เย่เย่ชโยชโยโหหิวไปละ เราวิ่งไปข้างหน้าวิ่งไปเฮ้ยมันมีเรือด้วยวะครับเฮ้ยเอารถดีกว่าเอารถขี่ข้ามมหาสมุทรไปนี่เท่จะตายครับพระเอก สื่อมวลชนลุมล้อมเลยนะเพอเจออีกแล้วนะขี่เรือไปอย่าไปสนใจแล้วเสื้อแดงแม่งปองแปงนะครับปองแปงนะครับเราก็ขี่ไปนะแบบไม่แคร์ใครนะครับ มันตามมาเปล่าวะ อ่ะไอ้เฮียแม่งคอมึงก็หักได้แค่นี้มึงปอดปัญญาอ่อนมากมึงไปอัพคอไปสัตว์กระดูกคอจะได้ยาวขึ้นโอเคขี่ไปครับเรามาเปิดเสากันดีกว่าเปิดเสามันจะได้เห็นอะไรความเป็นไปอะไรแถวนี้ หวังว่ามันไอ้เคมันจะไม่กระโดดตะครุบกูนะโอ้ในทะเลมันไม่มีจระเข้หรอกจ้ามันไม่ใช่อ่ะโอเคไม่โอเคแล้วก็ถึงฝั่งแล้วแหละครับลงแบบสไตล์ลิกกี้นี่ลงแบบนิ่มๆนะฮะอ๋อเจอเสื้อแดงว่ะครับเอาละชิบหายแล้วครับแป๊บ กระสุนกูไม่ค่อยจะพร้อมด้วยเหลือ45นัดเนี่ยโอ้โหมึงยิงที่อะไรเนี่ยกูทำอะไรให้มึงฮะนี่ยิงเลยโดนไหมนะอ๋อขึ้น headshot นะฮะโอเคกูโดดเล่นแป๊บโอเค ตายยังโอเคตายแล้วกูไม่เอาปืนอื่นแล้วกูรักเดียวใจเดียวเว้ยนี่take money only ปึ๊บปั๊บได้19 บาทเฮ้ยเฮียนี่รวยว่ะเฮียใช้ได้ว่ะแล้วอีกคนนึงอ่ะกูยิง2คนใช่ป่ะไอ้เฮียนี่แม่งมาตายอะไรตรงนี้วะบ้านนี้ห่างไกลความเจริญมากเห็นน้องๆนะบอกว่าแม่ง cast Far Cry หนุกดีก็เลยต่อ part 2นะครับเล่นต่อจาก mission part แล้วเลยเนี่ยแบบไม่มี cut ไม่มีข้ามเฮียอะไรเลยแล้วมันอ๋อนี่ไงครับมันมีหมอยให้ปีนขึ้นไปเนี่ยโอเคดึงขึ้นไปปื๊ดโอเค ปื๊บแหม ก็จะขึ้นถึงตัวห่อได้นี่ก็สุดยอดไม่มีเถาวัลย์โอ้โห เห็นแล้วกูท้อเลยครับลูกเอ้ยลูกเอ้ยมองมันจะไม่ยากอะเนี่ย ไม่มีงูใช่ไหมโอเคดีละ เดี๋ยวกูฟังเสียงก่อน เสียงโคงเคงเฮียไอ้กูปีนขึ้นไปเลยครับปีนไปแบบไม่สนใจไม่อายฟ้าไอดิน ปีนมาถึงจุดนี้แล้วแหละโอเคก็มาอย่างงี้เรามีบันไดปีนใช้ได้เฮีย แล้วไงวะ ปีนขึ้นมาอย่างงี้ นี่ ไม่ธรรมดาเว้ยแล้วก็ปีนขึ้นมาอย่างงี้แม่งง่ายว่ะไอ้พัดที่แล้วนี่เจอแล้วแม่มีบันไดปีนงี้บ่อยๆก็ดีสิครับง่ายอ่ะแบบมันไม่ต้องคิดอะไรอ่ะเขาจะมันไม่มีกลไกอะไรงี้มากมาย มันแล้วเธอเอ้ยเสียงใครวะ เสื้อแดงครับเสื้อแดง นั่นไงกูเห็นแล้วตัวแดงๆยิงสัตว์ตายห่าควาย มีอีกเหรอ เอาวิ่งวิ่งวิ่งแจนเลยวิ่งแจนเลยกูยิงครับขอพัวตายไหมตายไหมตายมี red dot แล้วไม่ต้องใช้ดินน้ำมันกลางจอแล้ว นี่แม่มก็ซ่อนไว้ช่างจะเนียนจริงๆเลยเนี่ยไอ้อะไรว่าบันไดเนี่ยนะโอเคแล้วก็ขึ้นมาครับไฟแดงๆวิบวับวิบวับ เราก็ต้องหาจบเครื่องนี้เลยครับเปิดดีๆไม่เป็นต้องใช้กุญแจผีพัวพัวหลุดแล้วกุญแจเหี้ยนะมึงไม่ได้ใช้ดูเหล็กไม่ใช่มึงไม่ได้ใช้อะไรวะ ลืมชื่อไปแล้วยี่ห้อไอ้กุญแจช่างแม่งเลยครับ แน่โอเคมีอะไรวะนะดูยักษ์ปืนใหญ่ดูโด ปื๊บนี่มีกองไฟลูกเสือ ตรงนี้มีอะไรนี่มีแซกเรือนะโอ้โหกูแบบ ไททานิกมาเลย ไททานิกมาเองเลยครับเอ้ยนั่นมีกล่องด้วยเดี๋ยวนี้มันจะ unlock ปืนอะไรให้เราครับดูรอดูตอนนี้รอดูอย่างเดียวครับเนี่ย Radio Tower 2ใน18เฮ้ย AK47 สัตว์กูก็มีอยู่แล้วไม่ใช่เหรอ AK เอ้ยเฮียมีปืน เจ๋งครับดีได้เวลาโหดสลิงแล้วแหละครับปืดมือไหม้มือร้อนจี ถึงจุดสุดยอดจุ๊บโอเคโอ้เสื้อแดงครับ ไอ้แก้วเสื้อแดงกูเกลียดว่าเสื้อแดงเนี่ยแม่งอะไรกูนักหนาวะเราไม่มีเวลามาเล่นครับเรามาเปิดเสาแล้วเราต้องไปทำภารกิจจ้าเดี๋ยวแต่ว่าก่อนจะทำอะไรเนี่ยเราต้องเปิดหีบสมบัติโอ้โห36 บาทที่เฮียรวยเลยเนี่ย หมาก็เห่าเฮียอะไรจริงเลยวะครับ แหมคนหล่อแคสเกมทีนี่หมาแม่งเห่าครับจริงก็บอกแล้วมันก็รู้กันอยู่ กล่องกูอยู่ไหนวะ เอ้า อยู่ใต้น้ำเปล่านี่เนียนกิฟเนียนกิฟ กระเป๋าผมเต็มว่ะเฮียทำไงดีวะ ต้องทิ้งของเดี๋ยวไม่เอาดีกว่าทิ้งแม่งเสียดายต้องเอาไปขายฮะ บอกแล้วกิโลละ20นะขายไปเถอะเฮียอะไรก็ขายไป โอเคแล้วก็ต้องวิ่งไปครับ เฮียอะไรวะอ๋อตัวเฮียอะไรไม่รู้ เราก็ต้องไปแบบเนียนๆนะแบบไม่ให้ใครรู้นะผมโอ้โหแบบคนหล่อนี่แบบใครเห็นแล้วมันจะไม่ได้นะฮะ ก็ต้องเอ้ยเสียงเฮียอะไรวะ อ๋อมีเสียงเสือด้วยวะครับเฮียได้ยินแล้วหวั่นเลยวะครับโอ้ตรงนู้น รู้สึกว่าก็ค่อนข้างจะไกลนะครับ แหม หมาแม่งจะเห่าเหี้ยจริงเหรอเนี่ยฮะกูชักฝัดแล้วนะ เดี๋ยว ยัง เดี๋ยวดำน้ำก่อนครับไม่มีอะไรทำ นะไม่เจอเคนะไม่เอานะแม่พันแล้วนี่กูสะดุ้งเลยนะฮะสะดุ้งจริงนะก็บอกไว้ก่อนเดี๋ยวหาว่ากูแม่งแสดงนะฮะกูก็แสดงได้นะแล้วแต่ก็ไม่อันนั้นกูตกใจจริงนะฮะโอเคไหนวะไอ้ลูกเพชรเนี่ยอยู่ไหนไหนกล่องอยู่ไหน โอ้โหกล่องเจอแบล กูต้องเก็บแต่ตังค์เดียวโอ้โห60ครับ แม่กูยิ้มบานเลยครับ แถว ประตูเปิดได้ป่าวะเปิดได้ครับกูก็เปิดเลยครับไม่อายใครอยู่แล้วบ้านใครกูไม่รู้ หวังว่าจะไม่มีผีนะแบบพวกเกมอื่นอะไรเงี้ย เดี๋ยวกูจะเข้ามาทำไมวะ นั่นสิกูเข้ามาทำไมวะเฮีย ว่ะใช่คำถามนี้น่าสนใจกูเข้ามาทำไมวะกูจะไปเก็บของอ่ะแต่มันไม่มีของให้นี่ไงกูเจออันนึงแล้วเนี่ย ของมันไม่อยู่ในบ้านอ่ะ เอ้าอีกอันนึงอยู่ไหนวะ เนี่ยมันอยู่นอกบ้านอ่ะกูจะเข้าไปเอาในบ้านทำไมอ่ะแม่งลิกแม่งควายว่ะครับ โอเคเรา เรื่องมากเอ้ยมากเรื่องมามากพอแล้วนะครับเราต้องขึ้นไปทำภารกิจนะฮะ โอเคเดี๋ยวจะหากูแม่งนอกเรื่องนะ ผมแบบเป็นคนที่อยู่ในประเด็นตลอดแหละ ใช่ก็รู้ๆกันอยู่อะไรอย่างงี้ไม่ต้องพูดมากนะฮะลงตัวเอง เราก็ต้องวิ่งไปนะครับทางมีไว้วิ่งครับเราไม่ต้องใช้รถหรอกครับมันประหยัดน้ำมันนะฮะพูดตรงๆเลยคือแถวนี้มันไม่มีรถให้กูเก็บอ่ะกูเลยต้องวิ่งเอ้ยนั่นใช่รถเปล่าวะใช่เหี้ยพูดยังไม่ทันขาดคำเลย ว่ะ โอเคเรียบร้อยมีรถก็ใช้รถนะมันจะได้แบบว่าทรัพยากรอะไรเงี้ยมันจะได้ใช้อย่างคุ้มค่าเดี๋ยวแป๊บมันมีกล่อง ของสมบัติอยู่กูก็แถไปเรื่อยนะอะไรอย่างงี้อะไรที่มันตรงกับความต้องการกูเอาหมดอ่ะ <laughs> โอเคขี่เลยครับ โอเค รถใครไม่รู้เอ้ยมีไอตัว ไอตุ๊กตาด้วยโอ้โยกเยกด้วยเว้ยเฮ้ยสุดยอดว่ะ โอ้ยโอ้ยโอ้ยก็บอกแล้วมารยาทการขับรถกูนี่มันไม่เหมือนใครกูเลยไม่อยากขับให้ดูไง กูจะขึ้นไปไงวะ อ๋อคงมีทางขึ้นแล้วมั้ง ไอสัตว์ มันเปิดได้ปะเนี่ย เอ้ยช่างแม่งเถอะครับโอ้โหแม่งยุ่งยากอะขี่รถอะกูปีนเขาก็ได้ทักษะการปีนเขากูนี่ไม่แพ้ใครฮะ ห่วยปีนไม่ได้ ช่างแม่งเถอะไอประตูนี้มันกูว่ามันพังได้นะแต่กูพังไม่เป็น นะฮะแบบขี่รถชนอะไรเงี้ยแต่กูก็ขี้เกียจนะฮะแบบเราก็ต้อง on foot นะผมก็คือบนตีนนะเราก็วิ่งไปเถอะ ตีนมีไว้ใช้ไม่ต้องไปใช้รถหรอกใช่ไหม นี่ก็เป็นสัจธรรมนะฮะก็วิ่งไปเดี๋ยวก็ถึงเชื่อผมดิอะไรวะ ปืนกู ไปไหนอะ มันคงจะถึงเขตอะไรพวกนี้แล้วแบบห้ามชักปืนออกมายิงมั่ง ก็ เราก็มาถึงแล้วแหละครับแม่น้ำใสดีเว้ยเฮ้ย ใช้ได้ใช้ได้ มาถึงแล้วโอ้คฤหาสน์สวยงามตะการตามาก แต่ถ้ามีของให้กูเอากูก็ขโมยหมดอะ โอเคเรามาถึงจุดนี้แล้วล่ะถึงจุดสุดยอดแล้วได้เวลาแตกแล้วล่ะเพี้ย แตกใส่เอาไอ้เหี้ยเอามือบอลครับไอ้เหี้ยม้า เอ้
See anything you fancy?
ยหวัดดี
I like the red ones myself.
กูชอบอันสี
The purples will give you a lift on a grey day.
แดง โดยส่วนตัว ฟังไม่ทัน
Everything is excellent, really.
อันนี้ผมเปิดซับแล้วนะฮะ จะได้ไปแปลแต่แม่งก็ไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลย
Oh, not the yellows, don't take them. They are liable to kill you. The mix is not quite right yet. Well, that said, Dr.
มันเป็นหมอยามัน
Bernhardt here, or in and out, as the case may be.
ม้าปะเนี่ยไอ้ เหี้ยกูว่านะ
<laughs>
ดูหน้าก็รู้ เลยนะไอ้เหี้ยนี่มันน่าจะล่อมาแบบสุดแบบ
Yeah, I'm Jason.
ขั้นเทพ
Dennis said you'd be able to help me, that you found one of my friends.
มึงจับมือกูทำไมสัตว์กูข ยงนะเว้ย
One of your friends? Huh.
<coughs>
I am distilling a batch later today.
What?
อะไร
Oh, you
โอ้
mean the girl,
มึงหมายถึงผู้หญิงเหรอ
Daisy.
Oh, it was Daisy.
I assumed you to be speaking in code.
คืออะไร วะ
Where is she?
เธออยู่ ไหน
Well, she's in my house. Here.
อ้าว อ้าว มึง เธออยู่ในบ้านมึงเหรอ เอาแล้ว มึงทำอะไรเพื่อนกูวะเนี่ย เดี๋ยว มึงได้เคลียร์กูยาวแน่วันเนี้ย มึงจะโดนนะ เพื่อนกูยังซิงนะมึงเอ้ย มึงเปิด เอ้ย มึงมาคุยกับกูให้รู้เรื่อง มึงไปเล่นม้าอะไรอีกเนี่ย ตบล่วง เดี๋ยว ไอ้เหี้ย ทำไม frame rate ตกพี่ โอเค เปิดบ้านไปเถอะ โอเค บ้านแสนสุข แหม ธรรมะธรรมโมจริงเลยได้กินผลไม้มังสวิรัตินะฮะ แหมหนังสือเต็มไปหมดเลย แล้วก็ขึ้นไปหา ขึ้นไป ขึ้นไป เอ้ย นี่ไง เป็นยังไงบ้าง แม่ระบมแช่ เอาแต่ อังเขาอีก
She's burning up.
โห เฮียนี่แม่งว้ามาด้วยว่ะครับ
Yes, of course.
สุดยอดว่ะ เมื่อกี้กูยัง เห็นนั่งเด็ดดอกไม้อยู่
When I found her, she had cut her arm, which in itself would be no cause for alarm, but she
เลย เฮีย แม่งว้ามาด้วย แม่ งสุดยอดไอ้เฮียเนี่ย มึงเอาซะเขาบวมเลยเหรอ
cut revealed
เอาดูตาเหลือกใส่กูอีกคิดว่ากูจะกลัวเหรอเนี่ย
Antiaris toxicaria, upas trees. Highly poisonous latex. I have been administering an antidote
ผมแปลไม่ค่อยออกครับ ขออภัยด้วย
each hour.
<laughs> ไม่ค่อยออกเท่าไหร่ มึงเอาเฮียอะไรมาให้นะ
I'm afraid that another dosage may be required.
มึง ใช่มันกินม้าเห รอไม่เอานะเว้ยเขาไม่ได้กินเขาให้ดูด นี่
Well, I did just examine the box.
เอา
It's empty.
อะไรมันให้อะไรกูมาให้ กระเป๋ามา
Where should I go for more?
Set us up with a couple of cave mushrooms and we will be right as rain.
มันให้เราไปทำภารกิจแล้วล่ะครับ ฟังจากลักษณะแล้ว ให้เราไป เอาอะไรมามั่ง
Peruse the cliffs. To the west.
Thank you, Doctor.
ขอบใจ มากขอบใจเชอ
I'm sorry for the rush.
ช่างแม่ง
Think nothing of it. The girl must live. For you and me both.
งงโอเค ลงบันไดมา สิ่งที่เราจะต้องทำนะฮะ ก็คือ mushroom the deep เอ้ย in the deep นะฮะ mushroom นี่คือ เห็ด in the deep ส่วนลึก ใช่ป่าวะ กูแปลมั่วปะเนี่ย แปลมั่วแม่งก็มั่วเองอะงงเอง เอ้ย นี่เหี้ยอะไรเนี่ย เอ้ย เก็บได้บอกว่ามันเก็บไม่ได้กระเป๋ากูเต็มอยู่ นี่ โอเคปึ๊บได้21 บาท thank you เลยเนี่ย <coughs> ตังค์ตอนนี้ผมมี200กว่าบาทครับรวยมาก กล่องนี้ก็ช่างจะมาวางกันจริงเลย ได้22 บาทกูจะต้องไปเก็บเห็ดครับเห็ดแล้วมันจะเก็บที่ไหนแล้วเนี่ยอ๋อตรงนู้นตรงนู้นเดี๋ยวขอว่ายน้ำไปดีกว่ามันจะได้ แบบสุดยอดถึงใจหน่อยไอ้เหี้ยรอใต้สะพานไม่ได้ แม่ไม่มียิงกันเลยเนี่ยโอ้ยโอ้ย หุจุอดจุ๋มโอเค ป่ะเฮ้ยอันนี้เห็ดเปล่าไอ้ขาวๆเนี่ยโอ้ไม่ใช่ครับดอกมะลิโอ้ยเอ้ยนี่มันเหวนี่หว่า โอ้ไม่เป็นไรไม่เป็นไรโอ้เหวก็มีไว้ลงเท่าไหร่ลงไปเลยไม่ต้องไปกลัวอะไรหรอกมันไม่เจ็บตัวหรอกนะเราแบบเทพอยู่แล้ว อะไรอย่างเงี้ยกูต้องลงไปอีกใช่ไหมเนี่ยโหกูขึ้นมานี่มันเป็นเรื่องลำบากนะเนี่ยมึง ให้กูเนี่ยกูบ่นแม่งเหมือนผู้หญิงว่าตอนเนี้ย จากความรู้สึกนะ หวังว่าไม่มีเสื้อแดงเอ้ยขอให้มีเหอะกูอยากบูมั่งอ่ะไม่ใช่แม่งมานั่งหาเห็ดงมหาเห็ดไอ้สัตว์ปัญญาอ่อน นะกิ๊กก๊อก กระสุนมีไม่กี่นัดเองไอ้เดี๋ยวกูขอโลภแป๊บ ขอเก็บอะไรก่อนของมันไม่เก็บ มัน
These cliffs aren't west.
คุย ทำไมเฮา เอ้ยไอ้เหี้ยมันทำร้ายเราได้ด้วยเหรอ อ้าวไอ้เวน กูไม่อยากยิงกูไม่อยากทำร้ายสัตว์โอเคกูจะเมตตากูจะไม่ไปโลภละ กำเบย มันนั่นไงมันให้
Great.
กูลงไปเอาในน้ำไอสัตว์
You didn't mention the cave was underwater.
โอ้ จุ๋มนี่สุดยอดครับแม่ชอบไปตอนมันกระโดดลงน้ำจริงใช้ได้ ไม่มันกูกลัวมีแบบพวกไอ้เข้อะไรอย่างงี้ ถ้าเป็นทะเลนี่มันคงเป็นฉลามใช่ไหมเอาไอสัตว์กระเป๋าเต็มไอเวนเดี๋ยวกูทิ้งของก่อนแป๊บหนึ่งโอ้โหเดี๋ยววันกระเป๋ากูอยู่นะอยู่นี่ ทิ้งอะไรดีวะช่วยคิดหน่อยดิทิ้งไอ้เหี้ยนี่นะฮะหนังหมา นะครับผมเดี๋ยวจะไปเก็บไปทำบัญชีหนังหมาซะหน่อยโอเค กูว่าทิ้งใบกัญชา ทิ้งให้หมด โอเค กดตัว E ได้มาแล้วใช้ได้ เดี๋ยวเร่งว่ายหน่อยเดี๋ยวกูตาย <laughs> เดี๋ยวอากาศกูมีจำกัดสัตว์แหมทะเล แถวนี้นี่ลึกจริงเลยแถวบ้านนี่ไม่ลึกเลยเนี่ย กูต้องเข้าไปเอาแบบ เป็นอุโมงค์เลยเฮ้ยแม่งสุดยอดว่ะกูชักชอบเกมนี้แล้วแหละนะครับ นี่มันส่วนลึกชัดๆโอ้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 ยเฮียกูจะขาดอากาศหายใจตายห่าแล้วโอ้ โอ้นี่มันถ้ำนี่นะ เยี่ยมโอ้
This crazy doctor better know what he's doing.
มี อะไร ปูให้เราเรียบร้อยนะฮะ
Leap of faith.
ชอบอ่ะมาโอ้โห มี กูลงไปกูอ๋อน้ำใช่ป่าวะ กูลงไปนี่กูจะมองปะเนี่ย ไม่รู้แล้วกูโดดลงจุ๋มโอ้โหไอสัตว์แม่งกูเสียววะ มันให้กูลงน้ำปะเนี่ยหรือมันให้กูไปไหนอ๋อนี่ไงเถาวัลย์ไอสัตว์กูมองไม่เห็น ปีนขึ้นไป โอ้การจะมาเอานี่เสี่ยงมากเลยเนี่ย แม่พานนี้รู้สึกจะนานมาก เอาต้องไปไหนกะอ๋อต้องขึ้นนี้ไป ฮุชุบ แค่นี้มึงไม่ต้องปูเถาวัลย์ก็ได้นะมันจะดูเหมือนมันเป็นกิจวัตรเกินไป ตรงนู้นโอเค ปีนไปดิมึงไม่ปีนแล้วเนี่ยเรื่องมากไอ้ควาย เจสัน ปีนขึ้นมา ไม่หวังว่าจะไม่มีสัตว์ร้ายอะไรนะครับเนี่ยผม นั่นไงครับเฮียอะไรเนี่ย มันเม็ดตดโอ้ยโอ้ยเฮีย โอ้เริ่มมึนแล้ว What the hell นี่มันนรกขุมไหนวะเนี่ยไม่ใช่นะ โอ้ยมันเป็นเฮียอะไรเนี่ย มึงอย่ามาลันทมมากไอสัตว์เดินไปเถอะมึงเรื่องมาก นี่มันน้ำอะไรเนี่ย โอ้ยโอ้ยเต็มหน้า อ๋อเห็ดใช่ใช่มันทำให้ มึงไม่ เอาเสียงเฮียอะไรนะ I like to let myself อ๋อ มึงเริ่มเมาแล้วแหละ โอ้ย โอ้ยกูล่วงใช่ไหมเนี่ย เอ้าเฮียอะไรเนี่ยฮะ กูจะเอ้าเป็นไรวะเนี่ย เอ้ามึงนึกว่ามึงบินได้ซะแล้วล่ะวันเนี้ย เอ้ามึงบินได้แล้วโอ้โหหินแม่งเปิดให้มึงโอ้โหเจออาณาจักร คันเทพหมาเริ่มเห่าแล้วแหละหมามันรู้แล้ว โอ้ กูบินได้สุดยอด แม่มันเป็นอะไรที่ใช่ที่สุดแล้วเนี่ย โอ้ต้นไม้ขึ้นด้วยปลูก100 วันพันปีไม่ขึ้นว่ะกูบินผ่านมาไม่ขึ้นเลยเว้ย เนี่ยเขาบอกแล้วเนี่ยเป็นผู้มีบุญก็จ้า โอเคครับแล้วก็บินไปนะมันเร่งได้ไหมเนี่ยมีแบบพวกในตรงในตัดอะไรเงี้ย เฮ้ยเปลี่ยนสีแล้วเฮ้ยเหี้ยเสียงสีม่วงกูชอบด้วยชอบเลยสีเบะ ไอสัตว์เริ่มเปลี่ยนสีกะไม่เปลี่ยนละสีม่วงใช้ได้ ใช้ได้แล้วกูไปทางไหนออกไปทางนี้ กูกำลังจะไปไหนนะมันบ้านนี่ว่าบ้านใครวะไม่ใช่บ้านกูแล้วกัน มีสปอตไลท์ด้วยโหสุดยอดมาก เขาสนทนาอะไรกันไม่รู้ครับบนอะไรไม่รู้นะครับปล่อยเขาเวอร์ เฮียบ้านหนีกูสัตว์จำไว้นะที่เขาบอกว่ารีบกลับบ้านอะไรงี้บ้านไม่หนีไปไหนหรอกนะฮะนี่เลยเนี่ยบ้านเริ่มหนีกูแล้วเนี่ยเห็นไหม พอแล้วมุกเนี้ยไม่ต้องเล่นมันเก่าแล้วที่บอกว่าจะรีบกลับบ้านไปทำไมบ้านมันไม่หนีหรอกอะไรเงี้ยโอเค อ๋อไอ้เหี้ยเห็ดพุดพุดฮัลโหล ฮัลโหลมีใครอยู่ไหม เปิดประตู โอ้โหหมาแม่งเห่าใหญ่เลยแล้วครับ มันจะได้ยินไหมเนี่ยในไมค์เนี่ย เราตอนนี้เราก็กำลังเพ้อนะฮะเมียทิ้งนะโอ้เสียใจมาก เอาไอสัตว์ประตูเปิดตอนไหนมีคนครับดูดูโอ้ยเฮียวามาไอสัตว์ เอาเฮียกูเริ่มงงแล้วนะฮะ เอาล่วงเฉยตอนนี้กูอยู่ไหนแล้วครับ ช่างแม่งนะ เอาเฮียอะไรกะ เอาเฮียอะไรกะอ๋อกลัวเฮียอะไรไม่กลัวกู ไร้สาระ โอเคกูต้องก้มมาตัด โอ้โห มันมีเป็นต้นไอ้ห่ามึงเด็ดมาแค่อันเดียวแล้วก็มึงมาตั้งไกลเพื่อมาเอาอันเดียวเนี่ยนะ โหมึงเจสันมึงลงทุนมากเลยเนี่ยแม่ง ดีกว่าอ่ะมันมีทางขึ้นนี้ด้วย
Whoa.
โอ้เจสันมึงควาย อีกแล้ว
No one wasn't down there.
ควายคูณ2เลยครับมึงไปดำน้ำเหี้ยอะไรมึงไปบงไปบินเหี้ยขึ้นเหี้ยอะไรมั่ว โหเพื่ออะไรครับ ตรงนี้มันก็มีอยู่แล้วเนี่ยเหี้ยแม่งไร้สาระว่ะ ไม่เป็นไรครับแล้วก็อย่าไปบ่นมากเลยรู้สึกว่าตอนนี้กูเริ่มเป็นผู้หญิงแล้วเนี่ยเริ่มบ่นเป็นผู้หญิงแล้ว โอเคปีนเถาวัลย์ เถาวัลย์ จับดึงขึ้นไป โอเคเจสันดีมากดีมากเดี๋ยวเลี้ยงหนมวันเนี้ยเมียให้มา10 บาทต้องซื้อเมจิกฟาร์ม โอเคนี่นกบิน นกบิน โอเคทวันนี่มันเยอะจริงเลยเนี่ยโอ้ย อะไรวะ โอเคปีนขึ้นไป เร่งปีนไม่ได้เลยเนี่ยมึงปีนแบบรีบๆแบบไม่เป็นอ่ะฮะ โอเคขึ้นมาเรียบร้อยแล้วโอ้ยเหนื่อยเหนื่อย ไป ได้ checkpoint มาแล้ว <coughs> เยี่ยมชักติดใจแล้วล่ะเกมเนี้ยเริ่มชอบแล้วล่ะครับ อยากได้ part 3คอมเมนต์มาเลยครับ กดไลค์กด sub อะไรอย่างงี้ คอมเมนต์ด้วยก็ดีชอบคอมเมนต์นะครับคอมเมนต์นี่บางทีผมก็ไม่ตอบนะเพราะว่าไม่รู้ว่ามันไม่ว่างไม่รู้จะตอบว่าอะไรแต่ผมอ่านแน่นอนครับเพราะว่ามันเข้า
Oh, Jason, what a pleasant surprise.
โทรศัพท์ผมเพราะว่าผมเอา ไอ้เจ้าลู เมีย 920 เนี่ยเชื่อมต่อกับ
I whipped up a couple of high notes since you were gone.
Hotmail ผมเรียบร้อยเวลา คอมเมนต์อะไรมาเงี้ยพอมีคน
Oh, yes, and the girl
sub มีคนคอมเมนต์อะไรเงี้ยมันก็จะเข้าโทรศัพท์
is now awake.
โอเคแค่นั้นแหละ
Terrible fever, however.
โอ้เจสันเหี้ยอะไรก็ไม่รู้อ่านไม่ออก
What did I do with the burgers? Oh yes. <laughs> I finished them off. <laughs>
กูเสร็จมันแล้ว <laughs> มึงเสร็จกับใครแล้วน่ะ
I have the mushrooms.
นี่เลยนี่เห็ด เฮ้ยนี่มันเห็ดนี่หวะโอ
Delightful. Give them to me.
้ สุดยอดสุดยอดเกิดมากูไม่เคยเห็นเห็ดเลยเนี่ย
I need a couple of minutes to prepare the medicine.
นี่มันครั้งแรกของกูนะเนี่ย เหี้ยกูเปิดไม่เป็นว่ะ
Go check on her.
ไปไกลก่อนเดี๋ยวกูขอเปิดก่อน นี่กูเปิดไม่เป็น <laughs> เป็นการแปลที่แม่งเหี้ยมากนะอันนี้แปลแบบหลักไวยากรณ์ไม่มีละ โอเคกูต้องขึ้นบ้าน เอาแล้วมึงไม่ว้ามาแล้วใช่ไหมไม่เอาแล้วนะคราวนี้กูจะขอความเป็นส่วนตัวหน่อยกูจะไปจึกกรึบปั๊มปั๊ม ค่อยๆย่อง เอ๊ะเสร็จกูแล้วไอ้สามจะลืมตาทำไมเจสัน
How you feeling?
มึงรู้สึกไง
You got away, that's how I'm feeling.
เอา โอ้
The doctor's a real trip.
Oh, he's harmless. Oh, he's kind of sweet, actually. He carried me here. I escaped from the convoy. At some point, I passed out. The doctor saved me.
I'm glad you made it.
มันบอกว่าด็อกเตอร์ช่วยมันอะไรของเรา
It's been really rough.
ไอ้ด็อกเตอร์ไอ้ติดยาเมื่อกี้แหละ นี่ตาหวาน เหม็นสวย เลย
Jason, what's wrong?
เจสัน what's wrong
Grant me up.
เป็นไรมันมีอะไรผิดอะไรผิดปกติอะไรก็รู้มันเกิดอะไรขึ้นอะไรไหม
Daisy.
Stop ไม่
I'm so, so sorry.
ฉันขอโทษมาก
So that's it?
ๆอืม เออ เอออืม
What's this?
มันคืออะไรก็รอยสักกูแขนกูเนี่ย มึงเห็นเป็นไรแล้วอีกควาย
Are you gonna be okay? I've got to talk to the doctor about the others.
เดี๋ยวแป๊บกูขอไปคุยกับด็อกเตอร์แป๊บนึง
You sure?
โอเคโอเคโอเค มึงชัวร์นะมึงชัวร์ใช่ไหมโอเคไล่กูอีกคุย จับไหล่แป๊บขอแตะอังก่อนเจสัน
Jason, whoever did this, whoever killed Grant,
Whoever did this
deserves to die.
whoever kill อ๋อพูดถึงพี่ชายเราเมื่อกี้ผมแปลไม่ทันช่างแม่ง
Can I talk to you?
ด็อกเตอร์มาเนียน เลยนะเนี่ย
By all means.
มาเนียนมากเลย
I want to thank you for saving her.
มาแบบ เงียบๆ
Think nothing of it.
Take nothing of it
Three of my friends and my little brother are missing. When I find them,
ตอนนี้ผมพัดภาคจาก
can I bring them here?
เพื่อนกับพี่ชาย และน้องชายที่อะไรไม่รู้
Absolutely not. I cannot afford to have Vaas's captives here.
ตอนนี้เจอ กันแค่2 คนเนี่ยมาเที่ยวกันกี่คนวะน่ะ จำไม่ได้แล้วล่ะ
His men buy product from me todo el tiempo.
ประมาณ4 คน5คนละ
Then this is the safest place. He won't think to look for them here.
Please, Doctor.
เราเล่นแบบ ไม่มีการ
Let him bring the rest.
story อะไรอย่างงี้ไม่มีการอะไรเลยนะฮะเล่นแบบไปเรื่อยๆ นะ
He'll die otherwise.
รู้สึกว่า part นี้จะนานด้วยอาจจะต้องแบ่งเป็น2 part อะไรอย่างงี้
Agnes,
อ้าว เอาแล้วเอาแล้วครับ
how can I refuse you?
ฝ่ายหญิงนอนแล้วครับเอาแล้วครับฝ่าย ชายยังไง
Of course they can stay.
ลังเล กูทำไงดีวะเนี่ยถุงกูไม่ได้พกมา
Oh,
ไปซื้อกูหน่อยสิเจสันนะกูถีบนะอย่างเงี้ย
I'm going to need a double dosage
<laughs> ไอ้ห่า
to calm my nerves.
เอาเฮ้ย
I'll be fine.
มึงทะลึ่งแล้วมึงจับมือกันอะไรมึง
Wait here, all right?
เชี่ยอะไรเนี่ย
I'm gonna find the others.
เวทเฮียรอที่นี่เดี๋ยวเราจะไปหาที่เหลือเองโอเคเราเนี่ยเชี่ยวชาญชำนาญการละ
Jason,
โอ เค
you find your friend?
Yeah, she's fine.
เสร็จภารกิจอันนึงละ
Thank you, Dennis.
You made this happen, not me. It is your victory.
Where are the others? Is there a way I can search for...
Where the other เอ้ยได้ skill point ครับ เอาอันไหนดีมันอันเดียวกันไหมเนี่ยไอ้พวกเนี้ยกับไอ้ skill point เมื่อกี้ โอเคครับเรามาหาอะไรเล่นกันดีกว่า มาอัพสกิลนะฮะ Q L อันเนี้ยอยากได้อ่ะเอาไม่ได้เหรอ โอเคครับ takedown นี่กูก็ได้แล้วฮะ อันนี้กูก็ได้แล้ว เชี่ยอะไรเนี่ย อ๋อมันอาจจะ อันนี้เปล่าเนี่ย ฮะอันนี้อันนั้นเลือดมันจะได้เพิ่มขึ้นเร็วอันนี้มันไม่เกี่ยวไงเอ้ยเลือดดิสกิล อ๋อกูต้องอัพไปที่นี้ก่อนไอ้ควายโง่ไอ้แก้ว อันนี้ takedown ได้แล้วอันนี้อะไรวะ งงบุย เอาปาระเบิดดีกว่า กูว่าเรียบร้อยเลยอันนึงอันนี้คือ เอาเนี่ยเอา เดี๋ยวดูก่อนอ๋อก็โดดลงมาเหรอ โอเคเข้าใจละ ขอบใจมากขอบใจมากขอบใจมากไม่บอกไม่รู้เลยจริงครับติ้งมีอะไรให้ครับค้าไปกะ นี่อ่ะ อ๋อมันเพิ่มมาใช่ไหม โอเคขอบใจพอ
Anything to help me find them?
เรียบร้อยแล้วโอ้ยได้รอยสักเพิ่มไอ้เหี้ยแขนกู
You know, Jason,
เทกแล้ว
the pirates use a satellite dish
นะฮะ มันแนะนำบุคลากร นี่ โอ้ people กูไม่นั่งดูหรอกครับ
communication on the Medusa.
โอเคเรียบร้อย แล้วนะฮะ
You could enter the comm room
สำหรับ part นี้นะผมก็ขอจบ เพียงเท่านี้นะผมก็
and listen in on the signal.
part ต่อไปก็ไว้เจอกันนะ
What's the Medusa?
A ship that has been beached nearby.
ฮะ กดไลค์กด sub ด้วยนะกดแชร์ไปให้
With pirates guarding it.
เพื่อนๆดูก็ได้นะฮะโอเคแค่นี้แหละไปละ
Part of the warrior.